ก็เจริญพรพวกเราทุกท่านนะ วันนี้ หลวงพี่เอาธรรมะสบายๆมาฝากพวกเราในช่วงก่อนที่จะเข้าพรรษาเนี่ยนะครับ เผื่อว่าหลายท่านมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองอยากจะแก้ไขปรับปรุงตัวเองในด้านไหนอะไรต่างๆเนี่ยจะได้มีข้อมูลในการที่จะเอาไปใช้เนาะในการที่จะคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะเอาไปพัฒนาตัวเอง เพราะว่าเราเกิดมาหนึ่งชาติเนี่ยนะครับ แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยเราเกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะครับในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องความสุข เรื่องความสัมพันธ์นะครับ เรื่องการสั่งสมบุญสั่งสมบารมีเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องนะครับพัฒนาตัวเองให้ดีนะในทุกๆวันที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ จึงจะนะครับคุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะดังนั้นวันนี้หลวงพี่เลยเอาสิ่งที่เรียกว่านะครับ การพัฒนานิสัย 6 อย่าง ซึ่งจะทำให้นะครับชีวิตของเราในทุกๆด้านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า keystone habit เนาะ keystone habit ก็คือนิสัยหลักๆ นิสัยที่สำคัญสำคัญ ซึ่งถ้าเรามีนิสัยนี้เนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้นิสัยอื่นๆที่เรามีอยู่แล้วในชีวิตเนี่ยถูกผลักดันแล้วก็ถูก เปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในทางที่ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ อย่าลืมว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยเราถูกขับเคลื่อนโดยนิสัยนะ นิสัยมีส่วนในการที่จะกำหนดความสุขและความสำเร็จของชีวิตเราเป็นอย่างมาก เพราะเราใช้ชีวิตโดยมีนิสัยเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราลองสังเกตนะ เราเอ่ยชื่ออะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยเป็นนิสัยหมดเลย การแต่งกาย การเดินจะเดินช้าเดินเร็ว การพูดจะพูดช้าพูดเร็ว การกินจะกินช้ากินเร็วครับ มันเป็นไปโดยอัตโนมัติหมดเลย มีนิสัยเยอะแยะมากมายในชีวิตของเราเนี่ย ซึ่งเป็นนิสัยทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แต่วันนี้หลวงพี่มีข่าวดีมาแบ่งปันพวกเราก็คือว่า จริงๆแล้วถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนนิสัยเนี่ย เราไม่ต้องไปตามแก้นิสัยทุกอย่างที่มันไม่ดีหรอก นะครับ ซึ่งฝรั่งเขาวิจัยมาแล้ว มันมีนิสัยที่เรียกว่า keystone habit เนี่ย คือการแก้นิสัยหลักๆไม่กี่อย่างเนี่ย แต่จะส่งผลให้นิสัยทั้งที่เหลือที่ไม่ดีทั้งหลายที่เราอยากจะแก้ไขเนี่ย มันถูกปรับปรุงและดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราจะมาคุยกันว่า 6 อย่างนี้คืออะไรบ้างนะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเรามองว่ามันมีนิสัยอยู่2แบบนะ นิสัยที่เราแสดงออกในทางพฤติกรรมเนี่ย ทางกายกับวาจาเนี่ย อย่างที่พี่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ เรียกว่านิสัยอย่างหยาบ อันนี้เรามองเห็นเราสัมผัสได้กับคนที่เราอยู่ด้วย เขาจะบอกเราได้ว่าเราเป็นคนนิสัยยังไง เราพูดเร็ว เราใจร้อน เราขี้เหนียว เราขี้นินทา เราเป็นคนชอบให้ทาน เราเป็นคนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือนิสัยที่เห็น ทั้งเราเห็นตัวเองบ้าง ทั้งคนรอบข้างเราเห็นเราบ้าง เขาบอกเราได้ว่าเรานิสัยอย่างไร อีกอันนึงเป็นนิสัยที่อยู่ลึก เขาเรียกว่านิสัยโดยละเอียด นิสัยโดยละเอียดเนี่ยเป็นยังไง ก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติ เป็นเรื่องของความคิด นะครับ บางคนชอบจับผิดคิดลบอยู่ตลอดเวลาเลย บางคนเวลาประชุมเนี่ยก็จะไม่ค่อยฟังความเห็นของคนอื่น ใครพูดอะไรมานั้นเราตั้งธงไว้ในใจว่าไม่ฟังของฉันคนเดียวฉันถูกอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือเป็นเรื่องของทัศนคติเป็นเรื่องของความคิด ซึ่งถือว่าเป็นนิสัยอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นนิสัยที่อยู่ลึกโดยละเอียดนะครับบางคนเป็นคนดื้อเงียบอย่างเงี้ย อาจจะเนียบแต่งตัวดีนะครับพูดจาดีแต่ดื้อเงียบใครพูดอะไรมาก็ไม่ฟัง นะครับใครให้ทำอะไรก็ไม่ทำครับแต่ไม่ทำเนี่ยพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่จัดได้ว่าเป็นนิสัยประเภทหนึ่งแต่เป็นนิสัยโดยละเอียดที่มันอยู่ลึกเนาะซึ่งอันเนี้ย นิสัยที่เราจะคุยกัน6อย่างวันนี้หลวงพี่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าไปช่วยแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยทั้งนิสัยที่เป็นส่วนหยาบแล้วก็นิสัยที่เป็นส่วนละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อที่1นะครับนิสัยที่ว่า keystone habit หรือว่านิสัยหลักถ้าเราแก้ไขนิสัยตัวนี้ได้เนี่ยมันจะกระทบนิสัยอื่นๆหมดที่เราอยากจะแก้ไขได้เนี่ยข้อแรกนะครับเริ่มต้นเลยที่การ นิสัยของการเข้านอนให้ตรงเวลา ค่อยๆฟังไปนะ มนุษย์เนี่ยเรามีเวลา24ชั่วโมงนะเรานอน1ใน3ของชีวิตนะนอน8ชั่วโมงบางคนก็6นะแต่ว่าคร่าวๆนะนอน8ชั่วโมงทำงาน8ชั่วโมงอีก8ชั่วโมงเราทำโน่นทำนี่ การนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับใครที่เข้านอนตรงเวลาแล้วนอนอย่างมีคุณภาพเนี่ย ร่างกายเขาจะพร้อมในวันรุ่งขึ้นนะครับเขาจะมีความสดชื่นนะครับที่จะทำงานที่จะขับเคลื่อนชีวิตในวันต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุขภาพของเราเนี่ยในร่างกายเรามีอวัยวะมากมายเลยซึ่งมันมีเวลาในการทำงานแล้วก็มันมีเวลาในการพักผ่อนของมันนะครับที่เขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตเนี่ย ตับจะขับสารพิษตอนกี่โมงนะครับกระเพาะอาหารคนจะย่อยตอนกี่โมงลำไส้คนจะบีบรัดตอนกี่โมงไตคนจะพักตอนกี่โมงเนี่ยเขามีเวลาทำงานของเขา ดังนั้นถ้าเราเข้านอนตรงเวลานะครับ ร่างกาย อวัยวะของร่างกายทุกระบบทุกส่วนจะได้พักเราได้พักอย่างเต็มที่นะครับร่างกายของเราจะสดชื่นแข็งแรงโกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งตรงเวลานะครับจะมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่ถ้าถึงเวลานอนแล้วเราไม่นอนเนี่ย นะครับเราไม่ดูแลรักษาตัวเองเนี่ยถึงเวลานอนแล้วเราไม่นอนอวัยวะต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้พักตามเวลาที่เขาสมควรจะได้พัก จะทำให้อายุการใช้งานของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีอายุการทำงานที่สั้นลงดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันดูแลสุขภาพโดยเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยแค่เราเข้านอนตรงเวลานะครับแล้วการเข้านอนตรงเวลาเนี่ยยังบ่งบอกถึงว่านะครับ คนคนนั้นเนี่ย มีการวางแผนมีความคิด ที่สามารถที่จะตัดใจนะครับอะไรก็ตามที่เนื่องด้วยเวลาแล้วเราตรงเวลานะถ้าเราตรงเวลาเรื่องการนอนนะมันจะส่งผลให้พื้นที่อื่นในชีวิตของเราเนี่ยตรงเวลาไปด้วยเราจะรู้เลยว่า4 ทุ่มเราจะนอน พอ4 ทุ่มเราจะนอนเนี่ย มันจะบอกตัวเองได้ว่าเอ้ย 3 ทุ่มครึ่งแล้วเราควรจะเพลาๆเรื่องงานแล้วเราจะไม่ดูโซเชียลมีเดียเราจะเตรียมปิดคอมพิวเตอร์เราอาจจะเริ่มนะครับ อ่านหนังสือธรรมะทำใจให้สบายก่อนนอนหรือว่าเล่นโยคะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้การนอนของเราเนี่ยมันมีคุณภาพไง อันนี้สำคัญมากนะครับซึ่งหลวงพี่เองใน ช่วงที่บวชมาเนี่ยก่อนมาบวชก็นอนไม่ตรงเวลานะครับใช้ชีวิตก็แล้วแต่สบายๆอยากนอนดึกก็นอนดึก ไม่อยากนอนก็ไม่นอนบางทีก็ไม่นอนเลยก็มีนะครับแต่พอมาบวชก็สังเกตเองว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้นอนตรงเวลา 4 ทุ่มนอนตี 4:30ตื่นเป็นอย่างเงี้ย มาเป็น10 ปีแล้ว รู้สึกว่าพอถึง 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยร่างกายจะง่วงละมันจะหลั่งสารง่วงหรือว่าเราง่วงเองก็ไม่รู้แต่มันกลายเป็นนิสัยว่าเราจะง่วงนอนตอนสักประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม 45แล้ว 4 ทุ่มปุ๊บไม่เกิน5 นาทีครับหลวงพี่เป็นคนที่หลับง่ายมากเลย มันเหมือนเราสร้างนิสัยให้ตัวเองหลับง่ายแล้วหลับตรงเวลา แล้วเราหลับ 4 ทุ่มแล้วเราตื่นตี 4:30เนี่ย6 ชั่วโมงเนี่ยเพียงพอแล้วกลางวันไม่ต้องนอนอีกเลย ร่างกายสดชื่นเหมือนเราได้ชาร์จแบตเต็มที่แล้วก็นอนไม่ฝันด้วย นี่คือข้อดีของการที่เราสร้างนิสัยในการเข้านอนตรงเวลาเป็นเวลาซ้ำๆไม่ใช่หลายเดือนนะครับแต่เป็นหลายปี นะครับนี่ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะดังนั้นนิสัยแรกเลยซึ่งหลวงพี่ว่าทำได้ง่ายที่สุดเลยเริ่มต้นจากพวกเราแค่พวกเราเข้านอนตรงเวลาเนาะแล้วเราจะรู้จักตัดใจจากสิ่งอื่นๆแล้ว ถึงเวลาทำอะไรเนี่ยในพื้นที่อื่นเนี่ยเราจะตรงเวลาไปโดยอัตโนมัตินะครับเพราะเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ มาดูนิสัยที่2นะครับ นิสัยที่2คืออะไรนะครับ นิสัยที่2หลังจากที่เรานอนตรงเวลาแล้วเนี่ยนิสัยที่2ที่ต่อเนื่องกันเลยนะ คือนิสัยของการตื่นเช้า อันนี้สำคัญนะ การตื่นเช้าสำคัญกับชีวิตยังไงพวกเรารู้ไหมว่าใน1วัน24ชั่วโมงเนี่ยเวลาช่วงไหนของ1วันดีที่สุด สำหรับหลวงพี่นะเวลาตอนเช้าดีที่สุดเลยเพราะอะไร ตอนเช้านะ1เงียบ2เพิ่งตื่นนอนร่างกายได้พักเต็มที่โดยเฉพาะสมองได้พักเต็มที่เลย3ยังไม่เจอใครเลยยังไม่ได้แก้ปัญหายังไม่ได้พูดคุยกับใครเลยนั้นเป็นเวลาที่เป็นโลกส่วนตัวของเรามากที่สุดเลยแล้วในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีคนจำนวนมาก ที่บรรลุธรรมตอนเช้ามืด นะถ้าเราสังเกตถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมนะเราลองถามตัวเองว่ารอบไหนเรานั่งสมาธิได้ดีที่สุด คนมากกว่า 80% เนี่ยหลวงพี่เชื่อว่านะ จะเลือกตอนเช้ามืด แค่เราชนะความง่วงนะนอกนั้นเนี่ย ตอนเช้าดีที่สุดเลยตอนเช้าแค่สู้กับความง่วงแต่ยังไม่ต้องไปสู้กับผู้คนยังไม่ต้องไปตัดสินปัญหายังไม่ต้องทำอะไรเลยอากาศก็เย็นนะครับเงียบก็เงียบ แล้วร่างกายได้พักเต็มที่เวลาเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง นักศึกษาหลายท่านตื่นมาอ่านหนังสือตอนเช้าเพราะอะไรเพราะความจำดีมันเงียบมันเย็นแล้วก็ไม่มีอะไรกวนใจเห็นไหมอ่านได้นานแล้วความจำดีนักธุรกิจหลายท่านตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพื่อมาวางแผนงานตลอดทั้งวันหรือวางแผนงานตลอดทั้งสัปดาห์เพราะอะไรเพราะสมองได้พักเต็มที่ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะหลั่งไหลในตอนเช้าเนี่ยได้ดีที่สุดพวกเราไปลองทำดูนะหลวงพี่ว่าการที่เราได้นอนอย่างมีคุณภาพเนี่ย นะครับ6ชั่วโมงหรือ7ชั่วโมงแล้วแต่เราก็นะแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะ แล้วเราเอาเวลาเนี่ยตื่นเช้าเนี่ย ตื่นเช้าอีกนิดนึงคำว่าตื่นเช้าหมายความว่าไง บางท่านอาจจะตื่นเช้าอยู่แล้วเนาะเราอาจจะตื่นเช้าขึ้นอีกสักครึ่งชั่วโมง นะครับหรือ1ชั่วโมงก็แล้วแต่ลองปรับดูว่าครึ่งชั่วโมงแล้วมันมีผลกับร่างกายยังไงเราง่วงไหมในช่วงกลางวันเราง่วงไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าเรามีเวลาเพียงพอที่จะทำอะไรไหมถ้าครึ่งชั่วโมงไม่พอเราขยับขึ้นมาเป็น1ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราจะต้องไปทำงาน 8 โมง แล้วเราตื่นตี 5สมมตินะ เรามีเวลา 3 ชั่วโมงนะ 3 ชั่วโมงเนี่ยทำอะไรได้เยอะมากเลย ไม่ต้องรีบ เข้าห้องน้ำห้องท่าล้างหน้าแปรงฟัน แต่งกายให้เรียบร้อยทานอาหารให้เรียบร้อยนั่งอ่านหนังสือนั่งคิดงานนั่งวางแผนวันนี้จะไปสอบก็มีเวลาทบทวนวันนี้จะไปประชุมไป present งานก็มีเวลานะครับใจเย็นๆไปถึงที่ทำงานก็ไปแบบสบายๆไม่ต้องรีบร้อนกระหืดกระหอบเพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆสิ่งที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้ถูกเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนเข้านอนแล้วอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นคนที่ตื่นเช้าคือคนที่ได้เวลาของชีวิตคืนมามากกว่าคนอื่น คนคนนั้นจะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตออกไปจากบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจเลยว่าเพราะว่ามันพร้อมไงมันตื่นมาแล้วมันทบทวนหมดแล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรต้องเจอใคร ต้องเตรียมของข้าวของเครื่องใช้อะไรไปบ้างเห็นไหมนี่คือข้อดีของการตื่นเช้า เราลองดูนะแค่นิสัย2อย่างเนี่ยแค่เข้านอนตรงเวลากับแค่เราตื่นเช้าเนี่ยนะส่งผลกระทบกับชีวิตของเราหลายๆด้านเลยถ้าเราเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะเป็นคนที่ถึงเวลานอนนอนนะครับ ถึงเวลาตื่นตื่น นอน นอนก็นอนตรงเวลาตื่นก็ตื่นแต่เช้าเนี่ยนะ เราจะมีนะครับ เวลาเหลือในชีวิตเราจะสามารถบริหารจัดการให้ลงตัวตามที่เราต้องการได้ ดังนั้นลองไป ศึกษาในรายละเอียดดูนะว่าเอ๊ะถ้าตื่นเช้าแล้วจะต้องตื่นเช้ากี่โมงถึงจะเหมาะกับเรานะครับถ้าเข้านอนที่เราบอกว่าเข้านอนตรงเวลาเวลาไหนคือดีที่สุดสำหรับเรา บางคน 4 ทุ่มโอเคบางคน 4 ทุ่มครึ่งบางคน 5 ทุ่มอย่างนี้เป็นต้นแต่ละคนมีเวลาที่พอเหมาะมาดูอันที่3นะครับพอเราเข้านอนตรงเวลาเราตื่นเช้าแล้วเนี่ยอันที่3ก็สำคัญมาก อันที่3คือนิสัยของการ รักการออกกำลังกายอย่างน้อย30นาทีนะครับ3หรือ4วันต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายเนี่ยหลวงพี่คงไม่ต้องอธิบายว่ามันดียังไงนะ พวกเราทราบอยู่แล้วว่าออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับ30นาที 3-4 วันต่อสัปดาห์เนี่ยหรือทุกวันได้ยิ่งดีเนี่ยจนเป็นนิสัยในการรักการออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะส่งผลให้นิสัยด้านอื่นหรือว่าพื้นที่ด้านอื่นของชีวิตเราดีขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นต้นว่านะครับใครที่ชอบสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเนี่ย พอออกกำลังกายมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยอยากไปสูบบุหรี่เพราะว่ามันเหนื่อยมันจะไม่ค่อยอยากดื่มเหล้าเพราะอะไรเพราะว่าดื่มเหล้าเราจะทำให้เรานอนไม่มีประสิทธิภาพเพราะเราต้องนอนตรงเวลาแล้วเราตื่นเช้าถ้าเราไปดื่มเหล้าหรือเราสูบบุหรี่สิ่งนี้จะมีผลกับ สุขภาพจะมีผลกับการเข้านอนของเราอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเราก็จะไม่อยากไปสิ่งเหล่านั้น เราจะไม่อยากไปเที่ยวกลางคืนนะครับไปปาร์ตี้กับเพื่อนไปอยู่ดึกๆดื่นๆไปใช้เงินในสิ่งเหล่านั้นเผลอๆเรามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นจากการที่ไม่ต้องไปใช้เงินในสิ่งเหล่านั้นเป็นต้นนะครับนี่คือลักษณะของการคนที่ ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับแล้วความเครียดก็จะลดลงฮอร์โมนในร่างกายต่างๆก็จะหลั่งเป็นปกตินะข้อดีของการออกกำลังกายมีมากมายพอกลับถึงบ้านเราก็จะนอนได้อย่างมีความสุขนะครับหัวใจเราได้สูบฉีดนะครับร่างกายทุกระบบมันได้ทำงานนะครับ อย่างนี้เป็นต้นอะไรที่ใช้งานบ่อยๆสิ่งนั้นจะมีอายุยืน อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยจะมีอายุสั้นดังนั้นร่างกายถ้าอยากแข็งแรงอยากจะมีอายุยืนเนี่ยต้องใช้งานเขาบ่อยๆหัวใจก็ต้องให้นะครับมีการสูบฉีดโลหิตนะครับอย่างน้อยหมอเขาแนะนำว่าครึ่งชั่วโมงนะทำอะไรก็ได้ให้มันต่อเนื่องครึ่งชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเดินเป็นวิ่งเป็นปั่นจักรยานอะไรที่เราชอบนะเลือกเอาสักอย่างแต่ขอให้มันเป็นความต่อเนื่องนะครับเพราะนิสัยคืออะไรนิสัยคือพฤติกรรมที่ทำจนคุ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องไง นะไม่ใช่ว่าวันนี้ทำแล้วหยุดไปอีก3 เดือนอันนี้ไม่ใช่นิสัย นะครับอันนี้คือนิสัยที่3แล้วนะ นี่มาดูนิสัยที่4นะอันที่4เกี่ยวเนื่องกันเลยคือนิสัยของการนะครับ ที่จะสนใจนะครับกินแต่ของที่มีประโยชน์ นะครับการกินเนี่ย เป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยของมนุษย์เนี่ยนะครับมากมายเลยจริงๆหมอเขาบอกว่ามันมี10โรคที่คนไทยเป็นมากที่สุดนะเรามาดูตัวอย่างนะ1โรคเบาหวาน 2โรคความดัน 3โรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ4โรคอ้วน นะ แล้วก็โรคมะเร็งโรคต่างๆเหล่านี้ติดอันดับอยู่ในท็อป 10 ที่คนไทยป่วยมากที่สุดเนี่ย เชื่อไหมว่าเกิดจากการกินทั้งสิ้นเลย การกินที่กินไม่เป็นการที่เรากินไม่เป็นทำให้เราเจ็บป่วยเรากินหวานเกินไป เรากินเค็มเกินไปเรากินมันเกินไปเรากินอาหารจังฟู้ดเกินไปเรากินอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าอาหารสำเร็จรูปที่เป็น processed food มากเกินไปเนี่ย มีผลกับสุขภาพของเราในระยะยาว เราไม่จำเป็นต้องป่วยเลยนะถ้าเรากินอาหารเป็นเนี่ย เรานอนดีแล้ว นอนเราเข้านอนตรงเวลาเราตื่นนอนตรงเวลาเราออกกำลังกายดีอยู่แล้วเราเพิ่มนิสัยของการเลือกกินอาหารให้เป็นกินอาหารที่มีประโยชน์ครับกินผักมากขึ้น กินของที่มันของที่คาวของที่หวานของรสจัดน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะสิ่งเหล่านี้เป็นนิสัยนะเราสังเกตไหมว่าบางทีเราไปทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เรายังไม่ได้ชิมน้ำมันเลยเราปรุงทุกอย่างเลยเราใส่พริกน้ำส้มเราใส่พริกป่นเราใส่น้ำตาลเนี่ยแล้วเราก็คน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 ยังไม่รู้เลยว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ถามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นก็มันเป็นนิสัยมันชินว่ามันต้องใส่อย่างเงี้ย นะครับแดงเต็มจานไปหมดเลยแล้วค่อยคลุกๆแล้วค่อยกินเห็นไหมทั้งที่ถามว่าจำเป็นต้องปรุงไหม บางทีแทบจะไม่จำเป็นเลยแต่เพราะว่านิสัยมันนำชีวิตเราไงเห็นอะไรก็จะต้องปรุงจะต้องใส่อย่างนี้เป็นต้นครับบางคนเดินผ่านร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ย ก็ต้องเลือกที่จะเข้าแบบร้านฟาสต์ฟู้ดอย่างเงี้ยพวกทอดๆมันๆพวกเห็นอะไรที่อยู่บนไปร้านบุฟเฟ่เนี่ยจะต้องพุ่งไปที่มันมันๆก่อนนะครับมันๆกรอบๆทอดๆเค็มๆอย่างนี้เป็นต้นแต่พวกผักเนี่ยไว้ที่หลัง ทำไมเราถึงเป็นอย่างนั้น ก็นี่ไงนี่คือนิสัยไงเราคุ้นเพราะอะไรเราคุ้นกับรสชาติที่เราชอบเราติดในรสชาติ เอาอร่อยไว้ก่อน สุขภาพกายไม่เป็นไรเอาสุขภาพใจก่อน ได้กินแล้วชื่นใจแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ปัญหาเอาเป็นความดันเดี๋ยวค่อยไปลดซื้อยาลดความดันมากินอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวค่อยไป burn แคลอรี่ครับวันนี้ขอให้ได้ทานสิ่งตัวเองชอบทานไปก่อน ดังนั้นถ้าเราหักห้ามใจได้นะเรากินอาหารที่มีประโยชน์ นะครับ จะมีผลกับชีวิตเราของเราในระยะยาว อย่างมากมายมหาศาลครับเราจะมีอายุที่ยืนยาวขึ้นแล้วร่างกายเนี่ยเราจะเบาและจะสดชื่นนะครับสังเกตไหมว่าเวลาเรากินเนื้อเรากินสเต็กเนี่ยกับเรากินสลัดเนี่ยเราอิ่มเหมือนกันนะแต่ความรู้สึกหลังจากที่เรากินแล้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่าร่างกายเราไม่เหมือนกัน ความเบาของร่างกายความสดชื่นความรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดความรู้สึกว่าเราสามารถทำงานต่อได้เลยเนี่ย ต่างกันเลยถ้าเรากินอาหารที่หนักๆนะคาร์โบไฮเดรตเนื้อสัตว์เยอะๆเนี่ยมันใช้เวลาย่อยนานมากเนื้อเนี่ยอยู่ในลำไส้เราตั้ง 6-7 ชั่วโมงกว่ามันจะย่อยหมดแต่ผักใช้เวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็หมดละ ลำไส้เราก็สะอาดอย่างนี้เป็นต้นงั้นลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะว่าอะไรที่เหมาะกับเราอะไรเรากินแล้วเราอิ่มอะไรที่เรากินแล้วเราสุขภาพดีเราควรจะปรับนิสัยไปทางนั้นนะครับ เช่นต่อไปถ้าเห็นของคาวของมันก็พยายามตั้งสตินิดนึงว่า จะทานเท่าไหร่ นะครับ เราจะตักอันนี้เท่าไหร่จะตักอันนั้นเท่าไหร่แค่เราตั้งสติเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรับจูนนิสัยของเราไปเองนะครับทีนี้นิสัยอันที่5นะครับ คือนิสัยของการรักความสะอาดและความเป็นระเบียบคือมันเป็นนิสัยหลักที่ต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะเพราะอะไร มีงานวิจัยเขาบอกว่านะครับเขาคนสองคนไปนั่งทำงานในออฟฟิศนะตำแหน่งเดียวกันงานเดียวกันนะคนคนหนึ่งทำงานอยู่ในออฟฟิศที่รกแล้วก็สกปรก อีกคนคนหนึ่งทำงานอยู่ในที่ออฟฟิศที่สะอาดเป็นระเบียบเนียบมากเลยเข้าไปแล้วสดชื่นอากาศปลอดโปร่ง นะครับสองคนนี้ทำงานแบบเดียวกันนะให้เขาอยู่ในงานแบบนั้นเนี่ย1อาทิตย์1เดือนเนี่ย เห็นความแตกต่างเลยว่าคนที่อยู่ในที่ทำงานที่สะอาดและเป็นระเบียบเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ดีกว่าอารมณ์ก็ดีกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสและผลงานออกมาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องการกระทบกระทั่งในที่ทำงานน้อยกว่า แต่ไอคนที่มันนั่งอยู่ในห้องทำงานที่มันรกแล้วไม่เป็นระเบียบเนี่ยนะผลงานก็ไม่ออกอารมณ์ก็ไม่ดีจิตใจก็ไม่เบิกบานทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมสิ่งแวดล้อมถึงมีผลกับใจเราได้มากขนาดนั้น ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นที่เราสัมผัสที่เราได้กลิ่นที่เราได้ยินเนี่ย ทั้งหมดจะเข้ามาสู่ใจและมีผลกับใจมนุษย์ ถ้าใจเราคุ้นกับความสะอาดใจเราคุ้นกับความเป็นระเบียบเนี่ย เราจะมีความปลอดกังวลเราจะมีความสบายใจ เราจะมีความสุขไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามดังนั้นถ้าเราเก็บห้องเราให้สะอาดนะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำทุกพื้นที่ในบ้านนะครับแล้วก็รอบบ้านรถของเราโต๊ะทำงานของเราที่ทำงานของเรานะไปตรงไหนก็มีแต่ความสะอาดความเป็นระเบียบนะ หนึ่งนะเราจะมีความสุข ใจเราจะสบายเราจะปลอดกังวลสอง เราจะไม่หงุดหงิดเพราะว่าเราหาอะไรเราก็เจอเรารู้ว่าอันนี้เราเก็บตรงนั้น สามเราจะรู้ว่าอันนั้นมันมีจำนวนเท่าไหร่จะไปซื้อมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่เห็นไหมคำนวณได้ด้วย แล้วสี่นะลดการกระทบกระทั่งไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานเนี่ยเพราะรู้ว่าของอยู่ไหนนะครับเห็นแล้วก็สบายใจอารมณ์ดี จะไปหยิบจะไปจับใช้หมดแล้วคนก็จะมาเติมที่เดิมนะคนใหม่จะมาหาก็ไปหาที่เดิมก็เจออย่างนี้เป็นต้นลดการกระทบกระทั่งไปเยอะจะทำให้เราลด เวลาที่จะมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ย ใครเอากรรไกรฉันไป ใครเข้าห้องน้ำแล้วไม่เช็ด ใครกินข้าวที่หอฉันแล้วไม่เช็ดโต๊ะอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องมาตามหาคนผิดต้องมาคอยตำหนิต้องมาคอยต่อว่ากันนี้เป็นต้นแต่ถ้าทุกคนตระหนักในเรื่องของความสะอาดและความเป็นระเบียบนะโอ้เราที่ทำงานหรือที่บ้านเราจะมีความสุขขึ้นเยอะแล้วการกระทบกระทั่งจะน้อยลงไปมากนะแล้วที่สำคัญใครที่เป็นนักปฏิบัติธรรมนะสิ่งนี้มีผลกับใจเรามากเพราะสิ่งที่เราเห็นนะเราคุ้นกับความไม่เป็นระเบียบเราคุ้นกับความสกปรกนะพอเราหลับตาเนี่ยนะความสกปรกและความไม่เป็นระเบียบมันจะติดเข้ามาในใจเราด้วยกว่าจะเคลียร์ออกกว่าจะผ่อนคลายได้เนี่ยใช้เวลานานมากลองสังเกตดูนะเราลองไปทดลองอย่างที่หลวงพี่แนะนำดูก็ได้ดังนั้นนิสัยของการรักความสะอาดและเป็นระเบียบเนี่ยเป็นนิสัยที่สำคัญมากซึ่งควรจะทำให้เกิดขึ้นแล้วมันจะส่งผลให้ทุกๆพื้นที่ในชีวิตของเราดีโดยอัตโนมัติเลยอันที่6นะครับอันสุดท้าย หลวงพี่ว่าแทบจะเรียกได้ว่าทุกข้อสำคัญนะแต่หลวงพี่มองว่าข้อสุดท้ายเนี่ย น่าจะสำคัญที่สุดนะ คือนิสัยของการ รักการนั่งสมาธิคือนั่งสมาธิจนเป็นนิสัยอะ เป็นนิสัยหมายความว่าไงหมายความว่าไม่ทำไม่ได้ไม่ทำมันเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปอย่างมันต้องทำอะ ต้องนั่งสมาธิจนรู้สึกอย่างนั้นอะว่าวันนี้ถ้าไม่ได้นั่งเหมือนกับมันไม่ได้อาบน้ำอะ มันต้องนั่งนะครับการนั่งสมาธิเนี่ย ประโยชน์ของสมาธิก็คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะเพราะเราทราบดีอยู่แล้วนะทั้งในเรื่องของวิทยาศาสตร์เขาก็ ทางการแพทย์ทางนักจิตวิทยาอะไรก็ออกมาพูดกันเยอะแยะมากมายนะโอ้นั่งสมาธิเนี่ยลดความเครียดลดความดันหัวใจเต้นช้าลงพันวันนะผ่องใสอารมณ์ดีเพราะอะไร เพราะสมาธิเป็นเรื่องของใจล้วนๆสมาธิการฝึกใจ เพราะสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าใจหยุดใจนิ่งเนี่ยไม่มีเห็นไหมดังนั้นเราไม่ต้องไปหาความสุขที่ไหนเลยแค่เราหลับตาอยู่กับตัวเอง แค่นี้ความสุขก็เกิดขึ้นละ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เรานึกถึงน้ำอ่ะที่มันอยู่ในแก้วน้ำขุ่นๆเนี่ย น้ำที่มันขุ่นๆเนี่ยเรามองไม่เห็นว่าอะไรอยู่ข้างในนะเหมือนใจคนเนี่ย ใจเวลามันขุ่นเนี่ยมันก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ดีเพราะมันมองไม่เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง แต่พอเราเอาน้ำนั้นตั้งไว้นิ่งๆเนี่ยพอมันตกตะกอนเนี่ยน้ำก็จะใส ง่ายๆหลักการง่ายๆพอมันใสมันก็เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงการตัดสินใจก็มีประสิทธิภาพอารมณ์ก็จะดีขึ้นเพราะว่าเข้าใจปัญหา การพูดการจาความเมตตาความอยากช่วยคนอื่นเห็นใครเดือดร้อนนะ ก็อยากช่วยนิสัยที่ชอบนินทาก็มันก็ไม่อยากนินทาละเพราะว่าใจมันสบายเห็นไหมพอเรานั่งสมาธิแล้วเราเริ่มแผ่เมตตาจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ย การนินทาว่าร้ายการจับผิดคิดลบการไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นความใจร้อนความเครียด นิสัยพวกนี้ที่เคยเป็นเนี่ยหายหมดเลย แค่เริ่มต้นนั่งสมาธิเนี่ย แล้วถามว่าต้องนั่งแค่ไหนนะครับ ถ้าเรานั่ง วันละ2 ครั้งเช่นก่อนเข้านอนเนาะ 15-30 นาทีแล้วก็ตอนตื่นนอนตอนที่ใจสบายนะครับ 15-30 นาทีถ้าเรานั่งได้อย่างเงี้ยวันละ2 ครั้งเนี่ยผมเรียกว่าใช้ได้แล้วแล้วในระหว่างวันจริงๆก็ทำได้นะ ในที่ทำงานหรือว่าเวลาที่เรานั่งรถเมล์ไปทำงานเราก็นั่งหลับตานะครับ วางใจสบายๆส่วนเราจะชอบเทคนิคไหนนั้นก็แล้วแต่หาวิธีการที่ตัวเองชอบแล้วเอามาปฏิบัติทั้งหมดเนี้ยคือนิสัย6 อย่าง ซึ่งเป็นนิสัยหลักถ้าเราลองไปปรับใช้แล้วทำให้มีเกิดขึ้นในตัวเองแล้วเนี่ยนิสัยอื่นๆที่เราอยากจะแก้ไขเนี่ยเราจะเซอร์ไพรส์ตัวเองเลยว่าเฮ้ยมันถูกแก้ไขไปโดยอัตโนมัติเลยแค่ไปทำ6อย่างนี้ให้ได้ทีนี้มาถึงตอนสุดท้ายคำถามก็คือว่าหลวงพี่แล้วจะสร้างนิสัยยังไงมีหลักการยังไงในการที่จะสร้างนิสัยเพราะดูเหมือนมันรู้สึกมันจะยาก หลวงพี่ให้หลักไว้เรียกว่าหลัก 3S เนาะนะครับอันที่1 single อันที่2 simple อันที่3 small เป็นยังไงทั้ง3อย่างนี้เป็นยังไงหลวงพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน แล้วเราอยากจะสร้างนิสัยการนั่งสมาธิ พอฟังหลวงพี่พูดแล้วรู้สึกว่านั่งสมาธิมันดีนะแล้วก็อยากจะนั่ง ก็เริ่มจากการนั่งสมาธิเอาหนึ่งอย่างนะครับ คือ single เนาะ simple เป็นยังไงก็เอาที่ง่ายๆเอาเทคนิคที่ตัวเองชอบบางคนชอบ นึกลมหายใจพิจารณาลมหายใจอานาปานสติมันง่ายก็เอาอย่างนั้นบางคนชอบวางใจเฉยๆไม่คิดอะไรก็เอาอย่างนั้นบางคนชอบเปิดเพลงบรรเลงนะครับฟังเพลงไปด้วย นั่งสมาธิหลับตาไปด้วยก็เอาอย่างนั้นเอาที่ simple ที่เรารู้สึกว่าเราชอบครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็มีแอปเนาะบางทีเราก็เปิดแอปในมือถือก็ได้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นั่งรถเมล์ก็เปิดแอปฟังได้ อยู่ที่ทำงานนะครับเราอาจจะปิดประตูสัก5นาทีหลังเที่ยงเนี่ยนะครับก่อนที่จะเริ่มงานบ่ายโมงเนี่ยเรามีออฟฟิศของเราเนี่ยเราปิดประตูเลยเราก็นั่งหันหลังเข้าข้างฝาเลย ง่ายๆนะครับเริ่มที่มันรู้สึกว่าง่ายไปก่อน อันสุดท้าย คือ small small เป็นยังไง ข้อนี้ส่วนมากคนจะพลาดนะครับดูว่านั่งสมาธิดีนะตั้งเป้าเลยว่าผมจะนั่งสมาธิทุกวันวันละ1ชั่วโมง นี่เยอะเยอะไปครับ1ชั่วโมงไม่ง่ายนะ small คือเอาน้อยๆนะครับ ถ้าไม่เคยนั่งมาก่อนผมพี่ว่า5นาทีก็เก่งแล้วนะ อยู่เฉยๆปิดโทรศัพท์มือถือหลับตาอยู่นิ่งๆ5นาทีเนี่ย แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะยกนิ้วให้เลยถ้าทำได้5นาทีต่อวันเนี่ยนะ พอมันน้อยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าง่ายแล้วมันทำได้แล้วพอเรามีความสุขนะเดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นเอง เฮ้ย5นาทีไม่พอละเมื่อวานนั่ง5นาทีรู้สึกดีดีวันนี้เอา10เห็นไหม สำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องเริ่มที่ง่ายก่อนแล้วให้ต่อเนื่อง ครับยกตัวอย่างอันนึงก็ได้อย่างถ้าเรารู้สึกเราไม่เคยอ่านหนังสือแบบทุกวันเนี่ย แล้วเราอยากจะสร้างนิสัยให้เราอ่านหนังสือทุกวันเนี่ยนะ เราก็เริ่มจากเอาหนังสืออะไรก็ได้เราชอบไปตรงไหนก็มีหนังสือนะในรถก็มีหนังสือที่ทำงาน โรงครัวหรือที่ตรงไหนเรามีหนังสือให้เราหยิบได้เนี่ยนะ แล้วก็ ให้มันหยิบได้ง่ายเนาะแล้วก็อ่านวันละ5หน้า ไม่ต้องเยอะครับ ถ้า5หน้าเยอะไปนะ3หน้า <laughs> ขอให้เริ่มจากน้อยๆ แล้วทำบ่อยๆทำซ้ำๆจนคุ้นทฤษฎีเขาบอกว่า21วันนะใครก็ตามที่ทำอะไรซ้ำๆไปต่อเนื่องเนี่ย21วันมันจะกลายเป็นนิสัยดังนั้นถ้าเราจะสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาเนี่ยต้องให้เวลากับตัวเองเนาะ อย่างน้อยสัก1เดือนทำต่อเนื่องนะครับอย่าไปท้อทำง่ายๆทำสบายๆทำทีเล่นทีจริงไปก่อนนะครับแต่ขอให้ทำต่อเนื่องแล้วพอติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ยต่อไปเราไม่ต้องตั้งใจเลยต่อไปมันจะเป็นอัตโนมัติต่อไปจะนอนตรงเวลาต่อไปจะตื่นเช้าต่อไปจะออกกำลังกายทุกวันต่อไปจะเห็นอาหารอะไรก็จะเลือกกินที่มีประโยชน์ก่อน อะไรที่ไม่สะอาดไม่เป็นระเบียบเนี่ยก็จะไม่อยากทำนะจะต้องไปจัดให้มันเป็นระเบียบจะต้องทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะนั่งสมาธิทุกวันจะอ่านหนังสือทุกวันอย่างนี้เป็นต้นมันจะกลายเป็นนิสัยของเราโดยอัตโนมัติหวังว่าพวกเราคงจะได้ความรู้จากการฟังธรรมะในวันนี้แล้วลองไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองเนาะให้พยายามสร้างนิสัย6อย่างนี้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราให้ได้นะครับแล้วเราจะเป็นผู้ที่มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในทุกๆพื้นที่ของชีวิตของเราก็ขออนุโมทนาบุญกับเราทุกท่านนะ